เก้า สุภัสสราขอเปลี่ยนแนวเป็นสาวผมสั้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวมากฝีมือสำหรับสาวเก้า สุภัสสรา ซึ่งตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว เพราะไม่ว่าเจ้าตัวนั้นจะได้รับบทบาทไหนก็ตีบทแตกกระจุยกระจายเลยจ้า แถมดูเหมือนว่าชีวิตตอนนี้ของสาวเก้านั้นจะดีสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานในวงการบันเทิง ที่มีผลงานให้บรรดาแฟนคลับได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ ไม่ปล่อยให้คิดถึงกันนาน หรือจะเป็นความรักกับนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างเชา ชวลิต ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันอยู่ ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับความรักในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์คล้ายกัน เลยทำให้ความรักไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ แถมมักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้บรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อนอยู่เป็นประจำ ล่าสุดสาวเก้าก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับต้องฮือฮาอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวนั้นได้เปลี่ยนลุคใหม่เป็นสาวผมสั้น แถมยังไม่พลาดที่จะโพสต์ภาพแซ่บๆมาให้แฟนๆได้ชมกันอีกด้วย พร้อมกับระบุแคปชั่นไว้ว่า Take yourself like someone you love Brain Brown ต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของสาวเก้าแซ่บและปังมากจริงๆ แถมยังทำเอาหลายๆคนต้องใจละลายไปตามกันอีกด้วย แหมไม่ว่าจะลุคไหนสาวเก้าก็เอาอยู่หมดจริงๆจ้า งานนี้บรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมสาวเก้ากันอย่างไม่ขาดปากเลยทีเดียว